ใหญ่เลย ไปหาดใหญ่กัน ทุกคนเราเอาปลอกหมอนมาด้วย ตอนขณะนี้เราย้ายมาอยู่ด้านหลังนะ นี่ เราหน้าแบบบางมากเลย <laughs>
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะอะไร
ไม่เอากระเป๋าเครื่องสำอางมาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะป๊าป๊า
ดูดิ แลชิแกเจ
บังเดี๋ยวแป๊บนึง
แลชิแกเจ
เปล่าเนี่ยน่าจะไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาคือยุ่งเลยนะ
อะไรอ่ะ
จอดข้างทางแป๊บนึงแล้วเอากระเป๋าเครื่องสำอางมาปะ ลืมดู
ได้แล้ว อยู่ข้างทางนะ อืม
อ่า
ไปเจอกันตอนที่ขึ้นสะพานดีกว่า อ่ะ ฝากกดติดตามช่อง Daneenni แมวทอดแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ อุ้ยรถพ่วง มีหนูแอบถ่ายมีอยู่นะ หน้าขาวใสเลย หน้ามีโคตรใส เดี๋ยวตอน น้ำมีถ่ายให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคไปเจอกันบนสะพานจริงๆละ วิวสวยมาก โอ้ยมองไม่เห็น สวยมาก ไหว น่าสนุก มองไม่ชัดเลยอ่ะ มองไม่ชัดเลยอุ้ยกระโปรงเปิด
เจ็บปวดแล้ว
แจ็คเก็ตมัน ไม่เอามา
นี่ถือไปนั่งรถเล่นอีกนะเนี่ย
ฮะนี่เขาเรียกว่านั่งรถเล่นเหรอ ติดตามให้หน่อยได้ไหม กดติดตามกดติดตามกดติดตาม ใครไม่กดขอให้อกหักตลอดชีวิตแล้วก็ขอให้ใครได้ได้คะแนนสอบน้อย โอเคไหม Nasty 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 girl nasty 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 girl nasty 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 ฟังเพลงแก้เครียดหน่อย ป้าเปิดเบามาก
ได้แล้วเจ็บหูแล้วนี่
<laughs>
บังแล้วเมื่อกี้บังไม่ลองใช้ตัวเอ่อของทหารไทยที่เหรอ
Nasty nasty girl, nasty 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 girl, nasty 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 girl, nasty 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 girl, nasty nasty girl. รอเพลงเปิดมาดีกว่า
เปิดเสียงหน่อยค่ะ เปิดเสียงอีกค่ะ
มีร้องได้ไหมเพลงนี้
ลองได้แค่ท่อนฮุก
อย่า สายตา มองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใดเนาะที่รักที่น่ารักเธอมันเป็นใครเนาะเธอรู้ไหมเธอได้นอนได้นอนฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะ ดูหนังได้นั่งข้างกันแล้วมันเป็นใคร เนาะใช่หรือเพียงก็ช่วยบอกกันในรักสักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร เออดูใช่ไหม เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะเธอคิดไปเธอได้นอนได้นอนฝันดีกับเธอ ยังไม่ถึงไหนเลยมัวแต่ร้องเพลง
ให้เธอในตอน
เช้าก็วาสนาผู้ใด เนาะที่ลงได้นั่งข้างกันแล้วมันเป็นใคร เนาะ จะคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รักสักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม
เหม็น ไปไกลๆ
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้น้องได้รู้ว่าเธอว่ามันเป็นใคร กันเนาะเธอรู้ไปเธอได้นอนในท้องฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด ดูหนังได้หนึ่งครั้งก็ว่ามันเป็นใครเนาะจะได้คิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รักสักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร วาสนาของฉันได้ไหมเธอ
เจ็ดนาทีแล้วนะลูก มันจะลงกี่นาทีอะ
ขณะนี้เราถึงอะไรหรอป๊า ถึงไหนแล้ว
ถึงป้อมตำรวจ
อืมเกาะมะแกง
นี่ถึงที่
ถึงแล้วมั้ง ของเยอะมากทุกคนดู เยอะมาก โคตรเยอะเลย ของเยอะมาก
สลามเป็นไงบ้างเด็กมาเรียบร้อยไหม อ๋อมาที่เขาอยู่
อืมแม่ไม่รู้สอง
อ๋อโอเค
แม่ทุกคนดู
ยังมีข้อมูลยังมีข้อมูลเรียบร้อยใช่ไหม
โอ้ถึงมันช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากระเรียกร้องว่าน้องจะติดใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กนี่อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากระเรียกร้องว่าน้องจะติดใจโอ้คนอะไรทำไมจะงามงามงามเจออะไรพี่อยากจะถามถามถามมีแฟนเรียกจ้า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 ชวนน้องไปดูปลาโลมาไปดูปะการังลีก็ฮาวายแล้วเราก็โยกกันแล้วมาเต้นระบำลำเล่นเต้นร้องเพลงอุจจาแมท เธอทำกับผมเก่งโอเธอมันช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปอยู่ที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมาเรียกร้องว่าน้องจะติดใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมาเรียกร้อง ทำใจซะแล้วมันก็มันไว้ไอไอบ่มีตังค์ให้ใช้ มันเป็นสกอยซ้อนใจได้บ่ มากหลายมากเล่นหูบอ มีมากเล่นหูบอให้บ่มีให้โซแต่มาจะมา โต ตรงลงตรงอะลงตรงลงตรงแฟนเจ้าอย่างนี้แล้วมาบอกเทงมงติงลิงติงอะลิงติงลิงติงแฟน โอ้เธอมันช่างเซ็กซี่และน่ารักคิ้วคมตัวเล็กนี่อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมาเรียบรองว่าน้องจะติดใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วคมตัวเล็กนี่อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมาเรียบรองว่าน้องจะติดใจ อืมอืม
ปิดได้ลูก ปิดแล้วก็ถ่ายใหม่ ถ่ายแบบหลังกลับกล้อง
หนึ่งก็ตัดต่อไม่ได้ตัดต่อไม่เป็น ให้ไปส่งไม่ได้รัก แล้วใครจะอดใจไว้ทนไม่ไหวแล้วเด้ นอนไม่หลับกระสันกระสาย
กระสับกระส่ายกระสัน
อ้าวเหรอ ใจไปไปโอเทส เทส เทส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 ดี ตุ่งลงตุ่งลงตุ่งลงตุ่งแฟนเจ้าอยู่ ติงติงมาลิงติงลิงติงแฟนเจ้าดี โอ้เธอมันช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กนี่ช่วยน้องไปหาน้องพี่ ว้าวว้าวว้าว เราถ่ายมอเตอร์ไซค์เสย ถ้าเผลอเข้ามาฉันจะล็อกหัวใจจะกักเธอไว้ใส่กลอนสองชั้นเอาโต๊ะมาเรียงเอาเตียงมากั้นเธอวิ่งหนีฉันฉันจะตามล่าเธอ
ลองเปิดอีก
ออกไปแล้วนะเธอจะเข้ามาในหัวใจไม่กักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  จะกักกับเธอไว้คนเดียว อยากจะ รู้ ไม่เหนื่อยแต่เอารักมาฝาก อยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลยจะเข้ามาในหัวใจไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ จะเข้ามาในหัวใจ รักใครนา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  จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  จะกักกักเธอไว้คนเดียวเธอเข้ามา ในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอเธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ กักเธอไว้ไม่ให้เธอ รักใคร นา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  จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอ รักใคร นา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  ทุกคนเราไปเจอกันตอนถึงหาดใหญ่เลยดีกว่า โอเคไหม ว้าวว้าวทะเลทะเลเออทะเลเออ เออมองไม่เห็นแล้ว คนตอนนี้เรายังไม่ถึงหาดใหญ่เลยตอนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะ ยังไม่ถึงหาดใหญ่เลย คือแบบ พอ ยังไม่ถึงหาดใหญ่เพราะเราไว้บ้านย่านะคะทุกคนสองนิ้วหน่อย ถ่ายคลิปให้หนู เดี๋ยวมีจะลงน้ำไหม
ไม่ลง
แม่ต้อ ไปเจอกันตอนถึงหาดใหญ่เลย อุ้ย ลืมกด เราถึงหาดใหญ่แล้วแต่เดี๋ยวเราก็จะไปว่ายน้ำแต่จะไปว่ายน้ำก็ดูที่ช่องเรานะ อี พี สองต่อจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ